สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็น iconic อย่างหนึ่งของสงครามเวียดนามเลยก็ว่าได้ เพราะถ้าทุกคนลอง search ดูยานพาหนะในสงครามเวียดนามใน Google เนี่ยนะครับผมมั่นใจเลยว่าไอยานพาหนะประเภทนี้เนี่ยนะครับผมต้องโผล่มาอย่างแน่นอนแล้วทุกคนเนี่ยเมื่อเห็นแล้วอาจจะตกใจนะครับผมว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับรถบรรทุกนะครับผมที่เอามาดัดแปลงติดเกราะติดปืนและก็ทำการ paint สีต่างๆนะครับผมวาดลวดลายลงไปมีความเท่ไม่เบาเลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงรถปืนมะกันประดิษฐ์หรือว่า Gun Truck กันนะครับผม Gun Truck เนี่ยนะครับผมถ้าพูดกันแบบง่ายๆเลยเนี่ยมันคือยานพาหนะประเภทล้อยางไม่ว่าจะมีกี่ล้อน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมขนาดใหญ่แค่ไหนหรือมีเกราะไหมขอแค่มันมีอาวุธติดเนี่ยนะครับผมเราก็อาจจะเรียกยานพาหนะประเภทนั้นได้ว่า Gun Truck ความหมายคร่าวๆก็จะประมาณนี้ทีนี้มาดูที่ต้นกำเนิดและการใช้งานของมันกันดีกว่าเรียกได้ว่าการใช้งาน Gun Truck เนี่ยนะครับผมเราอาจจะเห็นได้ว่าในสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายเลยถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันถูกใช้มาตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับซึ่งก็ใช้งานกันแทบจะทุกฝ่ายเลยนะครับผมไอ้การเอายานพาหนะล้อยางมาติดปืนเนี่ยโอ้โหเห็นได้ทุกกองทัพก็เรียกได้ว่าเป็นยานพาหนะที่ถูกผลิตออกมาตาม military standard มีมาตรฐานแต่ในกรณีนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างของรถปืนที่ไม่ได้ออกมาจากโรงงานนะครับผมที่คนเอามาดัดแปลงอัปเกรดกันเองจากรถธรรมดาเล่าสั้นๆแล้วกันในช่วงประมาณปี 1941 เนี่ยนะครับผมอังกฤษเนี่ยเรียกได้ว่าเหลือตัวคนเดียวแล้วนะครับผมประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรอย่างฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กเนี่ยโดนนาซีบุกยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป้าหมายต่อไปของเยอรมันเนี่ยนะครับผมก็คือเกาะบริเตนเนี่ยแหละทางการอังกฤษเนี่ยเลยกลัวการลุกลานของเยอรมันเป็นอย่างมากเลยนะครับเลยพยายามจะเตรียมความพร้อมทุกอย่างที่ทำได้เพื่อจะป้องกันเกาะของพวกเขาอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือการเอารถบรรทุกขนส่งเนี่ยนะครับผมที่เป็นของทั้งทางทหารทั้งของพลเรือนเนี่ยมานะครับผมเพื่อดัดแปลงติดเกราะเหล็กติดอาวุธนะครับผมติดปืนกลติดปืนต่อต้านรถถังเพื่อส่งมอบให้กองกำลัง British Home Guard ใช้งานเพื่อป้องกันประเทศหากการรุกรานเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ Gun Truck ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นยานเกราะเบดฟอร์ด OXA รถหุ้มเกราะอามาดิโลหรืออย่างยานเกราะไบซันที่เกราะทำจากปูนซีเมนต์นะครับไอการใช้งานพวกนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นตัวอย่างเนาะของคอนเซปต์ Gun Truck แบบ improvise หรือว่าแบบ modify upgrade กันเองไม่ได้มีมาตรฐานของโรงงานแต่อย่างใดซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับทีนี้เนี่ยเรามาในยุคของสงครามเวียดนามกันดีกว่าที่ Gun Truck เนี่ยนะครับผมได้สร้างชื่อเสียงได้ถูกใช้งานทำให้เวลาเราพูดถึง Gun Truck ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยภาพแรกที่คนจะนึกออกเนี่ยก็คือรถพวกนี้แหละย้อนกลับไปนะครับผมในช่วงต้นสงครามเวียดนามอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมว่าสงครามเวียดนามเนี่ยเป็นสงครามโพ้นทะเลของทางฝั่งอเมริกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทรัพยากรที่ถูกใช้ในสงครามแทบจะทั้งหมดเลยเนี่ยต้องถูกส่งมาผ่านทางเรือจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมมายังฐานทัพเรือต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วจากฐานทัพเรือพวกนั้นเนี่ยนะครับผมก็ส่งต่อไปยังแนวหน้าไปตามฐานทัพต่างๆ ซึ่งหนึ่งในเส้นทางการส่งเสบียงหลักเนี่ยนะครับผมมันคือเส้นทางจากท่าเรือเดินสมุทร2ที่นั่นก็คือท่าเรือกุยเยินและท่าเรือในอ่าวกามซันที่อยู่ในเวียดนามใต้ U.S. Army Transportation Corps นะครับผมหรือเหล่าขนส่งทหารบกของทางกองทัพสหรัฐเนี่ยได้รับหน้าที่ที่สำคัญนะครับผมให้ทำการจัดขบวนคอนวอยนะครับผมนำเสบียงนำกระสุนนำของแทบจะทุกอย่างไปส่งให้กับกำลังรบหลักที่ประจำอยู่ตามฐานทัพต่างๆในแนวหน้า ซึ่งจำนวนฐานทัพต่างๆเนี่ยก็มีไม่ได้น้อยเลยนะครับ โดยที่ฐานใหญ่ๆเนี่ยมีอยู่ประมาณ 5-6 ฐาน แต่ก็จะมี outpost นะครับผมจุดตรวจการเนี่ยแยกย่อยไปอีกเป็นจำนวนหลายร้อยจุด เรียกได้ว่าคนจำนวนหลักแสนเนี่ยนะครับผมต้องพึ่งพาเสบียงที่ส่งมาจากคอนวอยพวกนี้ ซึ่งคอนวอยหนึ่งเนี่ยนะครับผมประกอบไปด้วยรถบรรทุกเนี่ยไม่ต่ำกว่า 100 คันนะครับผมบางทีเนี่ยมากจนถึง 200 คันเลยด้วยซ้ำลองคิดภาพตามนะขบวนรถบรรทุกยาว 200 คันเนี่ยมันจะเป็นความยาวบนถนนเท่าไหร่เนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าขบวนคอนวอยเนี่ยนะครับผมเป็นขบวนที่เปราะบางเป็นอย่างมากเลยเพราะอย่างที่เราบอกว่ามันมีความยาวมากๆเลยถูกไหม 2 คือในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ Security Detail หรือว่าหน่วยที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนวอยนี้เนี่ยมีไม่มากพอนะครับผมอย่างดีก็มีรถนำขบวนคันหนึ่งแล้วก็ปิดขบวนอีกคันหนึ่งซึ่งปกติก็เป็นรถจี๊ปติดปืนกลธรรมดาเนี่ยแหละ ประกอบกับนะครับผมเส้นทางเนี่ยมันยาวมากๆเลยถูกไหม โดยปกติแล้วหน่วยที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย ลาดตระเวนเส้นทางเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น military police หรือว่าสหของทัพบก แต่การให้ดูแลทางหลวงทั้งทางหลวงเลยเนี่ยนะครับจะให้คนไปประจำทุกจุด ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะสหก็ไม่ได้มีจำนวนคนมากขนาดนั้นทำให้นะครับผมด้วยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยขบวนคอนวอยเนี่ยก็มักจะตกไปเป็นเป้าการโจมตีของพวกเวียดกงหรือพวกเวียดนามเหนือเนี่ยบ่อยครั้งมากๆ เพราะโอ้โหเป้าหมายหวานเลยถูกไหม การคุ้มกันก็แทบจะไม่มี รถบรรทุกเนี่ยก็เปราะบางยิงได้ง่ายๆ ปิดหัวปิดท้ายได้ก็คือจบแล้วนะครับซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมจำนวนคอนวอยมากมายเนี่ยได้ถูกซุ่มโจมตีนะครับผมถูกทำลาย และการโจมตีที่หนักหน่วงมากที่สุดเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 2 กันยายนปี 1967 พลขับ 7 คนได้เสียชีวิตไปและบาดเจ็บอีก 17 คน รวมถึงรถบรรทุกกว่า 30 คันเนี่ยได้ถูกทำลายไปด้วย ทหารอเมริกันเนี่ยก็บอกไม่ไหวแล้วเว้ย เราต้องเพิ่มการป้องกันให้กับรถบรรทุกของเรา ทางผู้บัญชาการเนี่ยก็อนุญาตนะครับผมให้ทำการดัดแปลงรถบรรทุกจำนวนหนึ่งให้มีขีดความสามารถมากพอที่จะรับมือการซุ่มโจมตีของศัตรูได้ การสร้าง Gun Truck ในสมัยเวียดนามเนี่ยเลยได้ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยรถบรรทุกขนาด 2.5 ตัน ที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับผมเพราะมีโรงงานผลิตอยู่ที่เวียดนามใต้เนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้เพื่อติดเกราะติดอาวุธปืน ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับผมเกราะที่พวกเขาใช้เนี่ยก็ไม่ใช่เพลทเหล็กอะไรหรอกนะครับ เป็นเพียงแซนด์แบ็กหรือกระสอบทรายเท่านั้น ส่วนปืนเนี่ยก็เป็นปืนกล M60 นะครับผมหามาได้ 2 กระบอก ติดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของแต่ละคันนะครับ การจัดขบวนคอนวอยก็ถูกเปลี่ยนไป จากเดิมเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยรถบรรทุกไม่ต่ำกว่า100คัน ตอนนี้เนี่ยเขาจำกัดให้ขบวนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน100คัน แล้วทุกๆ10คันเนี่ยนะครับผมก็จะมีรถ gun truck เนี่ยอยู่ตรงกลาง1คันนะครับทำให้ในขบวนหนึ่งเนี่ยจะมี gun truck ทั้งหมด10คัน ซึ่งการใช้งานของ gun truck เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดขบวน convoy เนี่ยถูกซุ่มโจมตีปุ๊บ gun truck ก็จะทำหน้าที่ขับเข้าไปนะครับผมยังสิ่งที่เรียกว่า kill zone หรือพื้นที่โจมตีของศัตรูนะครับผมเพื่อเข้าไปรับกระสุนแทนรถบรรทุกธรรมดาที่ไม่ได้หุ้มเกราะ และก็ใช้อำนาจการทำลายล้างของปืนกล M60 เนี่ยยิงสวนยิงสู้เข้าไป แล้วในวันที่ 24 เดือนพฤศจิกายนปี 1967 ปีนั้นเนี่ยนะครับ Gun Truck เนี่ยก็ได้แสดงผลงานครั้งแรก จากการถูกซุ่มโจมตีโดยพวกเวียดกงที่ Ambush Alley นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อันตรายนะครับผมถูกซุ่มโจมตีบ่อยครั้ง แต่คราวนี้เหตุการณ์ไม่ได้เป็นแบบเดิมแล้ว เพราะว่าทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยมี Gun Truck แล้วนะครับก็ได้เกิดการยิงต่อสู้กัน แต่ผลของการต่อสู้คราวนี้มันเปลี่ยนไป จากเดิมที่ทางฝั่งของอเมริกันเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เสียรถนะครับผมเสียชีวิตจำนวนมาก แต่คราวนี้เนี่ยพอมี Gun Truck นะครับมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยนิดเดียวนะครับแล้วก็เสียรถไปทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ 6 คันเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมฐานเวียดกงที่มาทำการดักซุ่มโจมตีเนี่ยเสียกำลังพลไปมากถึง 41 นาย และต้องถอนทัพกลับไปด้วยนะครับก็เป็นการปะกันครั้งแรกระหว่างทหารเวียดกงกับรถ Gun Truck เนี่ยแหละ เมื่อมันประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการต่อยอดอัปเกรดในหลาย ๆ ด้านนะครับผมยกตัวอย่างเช่น เรื่องของเกราะป้องกันเนี่ยด้วยความที่พวกเขาใช้ sandbag เนี่ยนะครับผมถุงกระสอบทรายเวลาฝนมันตกเนี่ยน้ำมันชุ่มนะครับผมและทำให้น้ำหนักของรถ Gun Truck เนี่ยมันมากขึ้น แล้วก็วิ่งได้ช้าลงถูกไหมเขาเลยเอา sandbag ออกนะครับผมและเอา plate เหล็กเนี่ยมาติดแทน และ 2 คือเรื่องของสายบัญชาการ มีการระบุชัดเจนเลยว่า Gun Truck คันหนึ่งเนี่ยนะครับผมต้องมีทีมปฏิบัติการกี่คนตำแหน่งไหนบ้าง รถคันหนึ่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 เลยนะครับผมพลขับ 2 คือพลปืนจำนวนเท่ากับปืนหลักที่ติดตั้งอยู่บนรถ 3 คือ NCOIC หรือว่า Non Commission Officer in Charge พูดง่ายๆก็คือผบ.รถเนี่ยแหละ และ 4 นะครับผมบางทีเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ก็คือพล grenadier นะครับผมหรือพลเครื่องยิงลูกระเบิด M79 นั่นเอง และอีกเรื่องหนึ่งที่มีการดัดแปลงสำคัญเลยนะครับผมก็คือเรื่องของอาวุธครับด้วยความที่เจ้า Gun Truck พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่รถ Standard Issue ที่ออกมาจากโรงงานของกองทัพสหรัฐเลยถูกไหม มันเป็นอะไรที่นะครับผมทหารสังกัดเหล่าขนส่งแต่ละทีมแต่ละหน่วยเนี่ยต้องมาทำการดัดแปลงอัปเกรดรถของพวกเขาเอง โดยที่ทางกองทัพเนี่ยอาจจะช่วยบางอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องปืน ก็เป็น M60 2 กระบอกเนี่ยที่เหลือนะถ้าอยากได้อะไรก็ไปหากันเอาเองทำให้รถแต่ละคันเนี่ยมีอาวุธไม่เหมือนกันนะครับซึ่งผมไปฟังสัมภาษณ์มาใน YouTube เนี่ยนะครับผมเป็นพลประจำรถ Gun Truck ในสมัยสงครามเวียดนามเขาบอกว่าโอ้ยอาวุธเนี่ยเหรอทางกองทัพเนี่ยส่งปืนมาให้ไม่พอหรอกมีรถตั้งกี่คัน และปืนก็เป็นปืน M60 ที่ถ้าเวลาเจอศัตรูหลบอยู่หลังต้นไม้เนี่ยนะทางเดียวที่ทำได้คือรอศัตรูมันออกมาแล้วเราค่อยยิงแต่ถ้าเกิดเป็นปืนกล M2 นะเราสามารถยิงทะลุต้นไม้ไปได้เลยเพราะฉะนั้นพล Gun Truck เนี่ยจะชอบ M2 เป็นอย่างมากก็เลยต้องไปหามาหาแลกนะครับผมจากหน่วยอื่นหรือไปขโมยมาด้วยซ้ำเพราะว่าในหน่วยขนส่งเนี่ยมันมีไม่พอหรอกอันนี้เนี่ยคือเขาพูดเองเลยนะครับแล้วนอกจากปืนกล M2 ที่เป็นที่นิยมกันเนี่ยก็ยังมีปืน minigun นะครับผม M134 ที่เรียกได้ว่าเป็นของ rare เลยนะครับผมรถ Gun Truck คันไหนมีเนี่ยโอ้โหคือเท่ระเบิดซึ่งบางทีเนี่ยก็อาจจะมีการติดตั้งอาวุธที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละหน่วยแต่ละคันเนี่ยจะไปหากันมาได้บางคันเนี่ยนะครับผมก็ครีเอทีฟถึงขั้นดัดแปลงเอายานเกราะอีกรุ่นเนี่ยนะครับผมมาผสมพันธุ์กันกลายออกมาเป็น Gun Truck แบบใหม่นั่นก็คือ M113 นั่นเองนะครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ยชุดเหล็กนะครับผมที่เป็นเกราะที่จะหามาติดรถ Gun Truck ของพวกเขาเนี่ยมันหมดหรือทางกองทัพส่งมาให้ไม่พอบางทีเนี่ยเขาเลยต้องไปหากันเอาเองนะครับผมไปหาตาม scrap yard นะครับผมหรือที่ที่เก็บเศษซากยานพาหนะต่างๆไว้เขาก็เห็นนะครับผมว่า M113 หลายคันเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้บางทีเนี่ยช่วงล่างอาจจะเสียนะครับผมแล้วก็จอดทิ้งไว้อย่างนั้นเขาเลยทำการนะครับผมเอาตัวเกราะของมันเนี่ยถอดออกมาแล้วมาติดประกบไว้บนกระบะหลังของรถบรรทุกเขาทำให้เพิ่มการป้องกันมากขึ้นไปอีกก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ modify กันเองเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้มันเกิดจุดเด่นขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่มันไม่ใช่ military standard ไม่ใช่อะไรที่กองทัพสร้างมาให้พอเขาสร้างกันเองเนี่ยนะครับผมมันเลยเกิดความผูกพันกับรถคันนั้นก็เหมือนรถแต่งอะไรพวกนี้แหละครับพอเราแต่งรถเนี่ยเราก็อยากเปลี่ยนสีเราอยากเปลี่ยนโฉมให้มันถูกไหมก็ได้มีการนะครับผมเอาสีมาทาแล้วก็วาดลวดลายต่างๆตั้งชื่อให้กับรถของพวกเขาเกิดเป็นชื่อเล่นหรือสมญานามของตัวรถยกตัวอย่างเช่น Eve of Destruction Snoopy นะครับผม King Kong King Cobra Brutus อะไรมากมายเลยซึ่งก็ถือได้ว่านะครับผมเจ้ารถ Gun Truck พวกนี้เนี่ยทหารเขาก็จัดให้ว่ามันประสบความสำเร็จนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ขบวนคอนวอยที่ไร้การป้องกันเนี่ยนะครับผมสามารถปกป้องตัวเองได้ในระดับหนึ่งตลอดทั้งสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับผมได้มีการดัดแปลงรถให้กลายมาเป็น Gun Truck แบบนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 300-400 คันแล้วพอจบสงครามเวียดนามไปเนี่ยเรียกได้ว่า Gun Truck เนี่ยก็ถูกกลับมาใช้งานในสงครามอิรักอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลแบบเดียวกันนะครับแต่พอหลังจากที่ M1114 หรือฮัมวี่ติดเกราะเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับการใช้งานของ Gun Truck เนี่ยก็ลดลงเพราะว่าไม่ได้มีความจำเป็นแล้วและสุดท้ายเนี่ยก็ค่อยๆถูกทดแทนด้วยฮัมวี่ติดเกราะที่มีความหนามากขึ้นมีอานุภาพการทำลายล้างมากขึ้นจากปืนที่อัปเกรดไปตามแต่ยุคสมัยนั่นเองนะครับทุกคนก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวของ Gun Truck รถติดปืนมะกันประดิษฐ์นั่นเองนะครับชอบกันไหมครับผมกับเรื่องราวนี้ถ้าชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปของเราหน่อยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ